อีกคลิปหนึ่งครับวันนี้สวัสดีครับNONPOR TG Channel มาแล้วครับ วันนี้มีเมนูอีสานอีสาน แถวบ้านครับฝนตกอย่างนี้มันก็มาแล้วครับ นั่นคืออื่งเจ้าอื่งตัวเล็กตัวน้อยตัวนี้ฮะ มีไข่เต็มท้องครับ อันนี้ก็ เอาใส่ไม้เบิ้งจังน้อยก่อนครับเดี๋ยว มันเต้นออกอยู่ในหุ่นอีกหลายอยู่ทั้งอื่งทั้งลึง ครับ อันนี้ก็สิมีลึงน้ำนี่หรือว่าอื่งยางครับแต่ว่าไข่เด้ เดี๋ยวมาสิมาต้มอื่งใส่ใบมะขามเปียกกันครับ เมนูแรงนี่ครับ อันนี้ก็ไปไต่มาน้ำแล้วก็เขามา ซื้อเขามาเติมครับข้างเฮียนข้างบ้านเคี่ยวเขามาต้มกันครับ ครับผมอันนี้ก็ชำแหละเรียบร้อยแล้วครับก็ล้างแน่ตัวใดก็เป็นตะพาขี่ออกแน่ก็พาเพราะว่าลงตัวกับไข่ออกแล้วกิน แมงเม่าทันทีครับลงตัวนี่ซ้ำโป้มือเพียกินน่ะเต็มท้องมาแต่ไข่เอ้ยยัดเข้าไปนี่ขี้แมงเม่าเต็มปากอันนี้ก็สีตัวไข่แน่ครับจะเป็น ลึงเป็นอื่งยางครับนี่ก็จะเป็นพวกนี่ก็จะเป็นไข่ด้วยครับนี่เห็นบ่นี่ไข่นี่เครื่องในมัน เจ๊ก็เอาแวะออกก็ดีครับตั้งตัวนี้ผมมั่นใจอ่ะมัน ตั้งตัวมั่นใจครับ คือมีแต่ไข่เพราะว่าจับเบิ่งกระเพาะมันบ่มีพวกแมลงพวกหยังก็ อัตราเสี่ยงต่ำครับ กินเป็นคำเลยครับมั่นใจครับ นี่ก็จะมีอื่งหลายๆแบบ เด้อ กินเบิดแล้วครับแล้วนี่ มันสิเหนียวๆมือบัดนี้มันสิมาลวกยางออกก่อนเด้อ นี่เฮา แปะท้อง เอากระเพาะออกเอาใส่ออก แล้วก็ น้ำลายแตก เอาสิมาลวก ต้มน้ำไว้ก่อนครับแล้วมา เอาวันเนี้ย ไปต้มไปลวกจัก นาที2 นาทีเพื่อให้ยางมันออกครับแล้วเราค่อยมาต้มใหม่อีกเทีนึง ต้มใส่เครื่องอีกเทีนึงครับผม สครับได้แล้วตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วครับนะครับเอา อื่งที่เรา ชันสูตรไว้ไม่ใช่ชำแหละไว้ ใส่ลงไปเลยครับ ลวกเอาน้ำยางมันออกก่อน ก็ต้องย่านมันเปื่อยครับ เดี๋ยวมันก็สิเปื่อยก็โดนคือกันละอื่งอ่ะ หนังมันเหนียว ใส่ลงไป ครับผมผ่านไปแล้ว2 นาที3 นาที อันนี้ก็จะเป็นฟอง กับ ยางกับพวก ไอ้ข้าวเครื่องอย่างของมันนะฮะ โอ้ยหมอบุ้มแล้วโอ้ นะตัวข้าจะบอก สิตักมาใส่น้ำเย็นครับบัดนี้ใส่น้ำเย็นสิให้มันไอ้ ก็สิให้มันเย็นตัวเนาะ <laughs> แม่น สิให้ อ๋อหมุนยากเลย สิให้ พวก เนี่ยมันอยู่ทางเทิงให้ อื่งอยู่ทางล่างครับ มันสิได้บ่ติดเนี่ยบ่ติดอื่งติดหยังที่เราลวกไว้ก่อนแล้ว อ่ะมาตักกันเลย ครับนี่น้ำก็เดือดเรียบร้อยครับเอาใส่เครื่องปรุงกันเลยเด้อวันนี้สิมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมๆกระเทียมอิหยังนี่แหละธรรมดาเป็นบ้านเฮานี่แหละเอ้ย นี่น้ำเดือดครับใส่ลงไปเลย ปิดฝาไว้สักครู่ครับเรามาดูกันใหม่น้ำเดือดปั๊บใส่อื่งเลยครับ ครับนี่น้ำเดือดแล้วครับใส่อื่งลงไปเลยครับทีนี้
มีไวไฟอยู่นี่เองเนี่ย
เรียบร้อย ปิดฝาไว้ครับ แล้วมาดูกันใหม่อีกรอบนึง
ผลไม้ดีกว่า
ครับตอนนี้ก็
ดีมาก
มันถนัดคนละอย่างกันนะ
น่าจะ
ถูก
เริ่มสุกแล้วแหละสุกแล้วมาปรุงเครื่องกันก่อนครับตอนนี้
บอกเล่าเลย
ใส่เกียร์ครับพี่น้องวันนี้จักหน่อยครับเพราะว่าก้อนอันนี้ผมใส่ไปแล้วครับ อันนี้ขาดไม่ได้ครับพี่น้องเอ้ย ผงนัวครับผม ใส่ปุ๋ย จักเอื้อนยังไงหรอก ใส่หลายเสียบหลาย
ตอนนี้ก็บอกว่า
อันนี้ใส่จักหน่อยว่าต้องใส่หลายดอกว่าแม่น เกี่ยวกับหมูเนาะ น้ำปลานิดหน่อยครับ ใส่ไปเลยแบบไม่ต้องกะ นี่ใส่ไปเลยครับ ใบมะขามอ่อนจ้ะ
กินแบบ
กับหนึ่ง
รู้สึกว่ามันสบายใจดี
ยัดลงไปเลยครับ
ไม่
บี
มันไม่อึดอัดนะ
ใส่ลงไปเอาคนให้มันจมน้ำจังมากครับ
มันไม่อึดอัดแต่มันกิน
นี่อื่งครับนี่
กินที่มันแบบว่า รู้ว่าใจมันเปิดแบบมันโล่งไปดีเหมือนกันนะ ระแวงหน้าระแวงหลังอะไร
น้ำมันจะเปลี่ยนสีเป็นเหลืองๆจังหน่อย
คนเฮา ความรู้สึกมันที่บอกไปเองเลยทีเวลากินกินนี่
เนี่ย
สั้นจึงจะโทรหาหนูว่าผมก็เมาน้ำหนักผมถึงว่าขอโทษเด้ออาจารย์ผมเมาแต่ใจมันคิดฮอดนะ
เออจริงๆ
อู้ โอ้รอสมจังหน่อยครับได้เลยนี่
พรุ่งนี้รถยนต์พี่เอาไป
ช่วยนะ
นี่ก็ได้เวลาแล้วครับผมบัดนี้ น้ำร้อนย้อนเลยย้อนเสือฮะ นี่ ละต้มอื่งห้องบัดนี้
เห็นไหมผมเห็นไหม เอาใส่กล่องไว้นะ
มับ นี่ หลายวันที่รอคอย
กินเหล้ามันนั่นก็จนย่อง ก็โทรว่าเพิ่นดีได้ใส่เพิ่นดีเพิ่นเลย ขอโทษว่าอ้ายไปนำเพิ่นอ้ายก็ขับรถเวลาเพิ่นเมาเพิ่นมาให้อ้ายขับรถตลอดเลย เวลาไปกับสทบนะที่ผมไปกับ
ใส่ไข่ไปเลยฮะ
แต่ว่าเพิ่นนิสัยดีเลย
เดี๋ยว ไข่ก่อน
เพิ่นดีเพิ่น ก็ยังย่องเพิ่นอยู่ก็ยังย่องอาจารย์อยู่ตอนไปตอนนั้นสทบก็ยังย่องอยู่เลยว่าเพิ่นก็ดีเพิ่น แต่สทบจนไอ้เป็นสี่เหลี่ยมเรื่องนี่แหละไอ้เรื่องที่ว่าไปเล่นน้ำกันนี่แหละ
อ่ะตัวนี้ไข่แท้เลยล่ะ นี่ แนวมาเห็นแล้ว นี่ไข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 ่ อ๋อน้ำมาบัดนี้
มันติดต่อไอ้
นี่ก็จัดแล้วบ่ได้ซิมให้เบิ่งดอกเด้อมื้อนี้เด้อ
เอกเรื่องให้อาจารย์ ตุ้มกันว่านะถ้าเอาก็เอา ไม่กูตุ้มเนี่ยเป็นงานเป็นการแล้วนี่
ตักถ้วยหนึงให้เบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ
เอา ไม่ใช่ว่าเอาตอนนี้แต่เป็นพูดนะนี่
เบิ่งครับเบิ่งนี่ไข่
พูดให้ได้กำไรให้ขายได้ตังค์ได้เงินได้ทองนี่แหละ
น้ำซุปนี่แซ่บ โอเคสำหรับคลิปนี้NONPOR TG กับเมนูต้มอื่งใส่ใบมะขามอ่อนครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ครับผมสำหรับNONPOR TG ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย